สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตการทำ face shield นะฮะหน้ากากกันละออง อุปกรณ์ก็มี1แผ่นใสนะฮะ กรรไกร ไม้บรรทัด สายยางยืด แม็กนะฮะควรจะเป็นแม็กที่ตัวใหญ่สักนิดหนึ่ง คัตเตอร์ เทปกาว แต่พอดีผมมี กาวยาง เราสามารถเอามาใช้ติดกับ ฟองน้ำกับแผ่นใสได้นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะฮะ ฟองน้ำ ของผมไม่วัดนะฮะ ผมจะใช้ ขนาด ของไม้บรรทัดทาบ และใช้คัตเตอร์กรีดนะครับ พอกรีดเสร็จปุ๊บขนาดของมันจะพอดีเลยนะ ออกมาในลักษณะนี้ ความยาว จะประมาณ เท่ากับ ขนาด ด้านกว้างนะฮะ ของ A4 กาวยางนี้ผมใช้สำหรับติดฟองน้ำ นี่นะฮะ เราจะใช้กาวยางติดฟองน้ำ หลังจากติดฟองน้ำเสร็จแล้วเราทิ้งไว้ให้มันหมาด แล้วนำแผ่นใส มาตัดขอบ เพื่อกันไม่ให้ ความคมของมุมมันแทงนะฮะ เราก็ตัดขอบให้มันมน ทั้งสองด้านนะครับ หลังจากติดเสร็จแล้วนะฮะ เราใช้ยางยืด มาประกบ โดยยิงแม็ก ในแนวขวางนี้นะครับ ประมาณสัก3อัน ต่อข้าง หลังจากที่ผมทำแล้วคือในลักษณะนี้ เราจะทา กาวยาง ขนาดเท่าประมาณ1นิ้ว เท่ากับขนาดของฟองน้ำ และหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะนำฟองน้ำที่เราตัดและเตรียมไว้แล้ว เราจะติดลงไปนะฮะ หลังจากติดลงไปแล้ว มันจะเป็นลักษณะนี้ครับ แต่เพื่อความสวยงาม ท่านสามารถนำเทป มาปิดทับ รอยแม็กและรอยฟองน้ำ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะฮะ ทำง่ายๆ สบายๆ ไม่กระชับมากเกินไป และไม่หลวมจนมากเกินไป สไตล์ทางหลวงเราครับ สทน.6 กองกำกับการ 5 กองบังคับการตำรวจทางหลวง
เดี๋ยวเพื่อนทำคลิปเอา
ยางยืดนี่ คือช่วงนี้มันขาด เอาที่ทราบมาคือขาดตลาด ผมก็เลยคิดใจแผ่นใส เอามาตัดเป็นแถบนะฮะ แล้วมาเย็บแม็ก แต่อุปกรณ์ที่ใจประสานระหว่าง ฟองน้ำกับแผ่นพลาสติกเนี่ยคือของผมมีกาวยางอยู่แล้ว ผมก็เลยมาติด และมันติดแน่นดีกว่าใจเทปสองหน้า และส่วนแผ่นใส ที่ผมตัดออกมานั่นน่ะ เอามาแม็กเย็บแล้วก็ปิดด้วยผ้าเทป เพื่อบ่ให้มันหันหอย มันก็ดูดีขึ้นนะครับ แล้วเอาแผ่นใสเนี่ย มาวัดรอบหัว โดยประมาณหัวคนเฮาเนี่ย มันจะหนีกันมานัก แต่เวลาใส่เนี่ย ว่าจะใส่ได้หรือบ่ได้ ฟองน้ำนี่มันมีการยุบตัวอยู่แล้ว ถ้าคนหัวใหญ่เนี่ยพอใส่ลงไปปุ๊บพอกดลงปุ๊บเนี่ยฟองน้ำมันก็จะยุบตัวมันก็จะประคอง
ครับ
นะฮะแต่ถ้าคนหัวบอดีเนี่ย
มันก็จะ
จะได้ก็บรรลุฮะ
ครับ
จะได้ก็บรรลุ
แน่
คือเอาพลิกแพลง จากตัวของมันเนี่ย มาใจเป็นประโยชน์ แทน วัสดุที่ขาดตลาดหรือที่หายาก
ค่าตลาดอ๋อ
มันจะทำได้ง่ายกว่า โดยเขาใจแม็กนะ ถ้าแม็กตัวน้อยเขาก็ยิงหลายอันน้อย เพื่อความแข็งแรง แต่ถ้าแม็กตัวใหญ่เนี่ย ผมว่า ข้างละ2อันก็อยู่ นี่ก็ตัวเนี้ยครับ อันนี้คือกาว แล้วเขาเอาเทปเนี่ยปิดทับกับ
ครับ
ความแข็งแรงใจได้เลยฮะ กระตุกจะได้กับขาด แต่ส่วนเนี้ยตัวเนี้ยที่ผมทำคิดตะกี้คือแม่บ้าน โทรศัพท์มาสอบถาม ว่ายางยืดเนี่ยตอนเนี้ยมันหายากพอหายากปุ๊บ มันก็เลยคิดเพราะว่าของผม เป็นช่าง ผมก็เลยคิดจากหน้ากากเชื่อม มันจะมีสายรัดที่ทำจากพลาสติก
อ๋อ ครับครับ
นะ เขาก็เลยเอ๊ะถ้าเขามากระตุกพอมันก็แข็ง แล้วจะได้เขาบัดตัดเป็นเส้น แล้วเอาลองมาทาบหัวพอ ในระยะเพราะว่าไอตัวประคองเนี่ยก็คือฟองน้ำในเมื่อเขาใส่ไปปุ๊บเนี่ยฟองน้ำมันยุบตัวมันก็ประคองหน้าผากอยู่แล้วฮะ มันก็เลยให้ได้จังหวะให้ได้ขนาดหัวพอดี หัวใหญ่ก็ใส่ได้ หัวน้อยเขาก็ อาจจะกระชับ หล่นเข้าไปสักน้อย เพื่อให้มันได้ขนาดหัวพอดี เนี่ยผมมีรุดนะครับ ผมมีรุดฮะ ท่านพันตำรวจตรีปริ้นโคตรมณีสารวัตรทางหลวงแปดนะครับ ต้องการให้หาอุปกรณ์
อืม
มาช่วยเซฟบุคลากรเขาในกรณีเจ้าหน้าที่เปรียบเทียบปรับ
ครับ ครับ
ที่ต้องพบปะกับประชาชน
ครับ
หรือเจ้าหน้าที่สายตรวจ ที่ต้องออกไปตั้งจุด ร่วมกับ ส่วนของสาธารณสุขอย่างเนี้ยครับ ก็เลยได้พอคลิปหลายๆคลิป เขาก็คิดว่ามันทำไม่ยาก แล้ววัสดุอุปกรณ์แผ่นนี้ก็แผ่น8 บาทฮะ หาได้ สามารถทำได้ถึง4อัน 4ชิ้นนะฮะ ผมมาดูมัน ใช้ได้นานนะครับ มาดูละ ก่อนจะใจเขาก็ เอาสเปรย์แอลกอฮอล์
ครับ
ฉีดน้อยแล้วก็ใจที่ชูเปียกเจ็ด แล้วพึ่ง ทุกครั้งที่ใจนะฮะมันก็ใจได้นานแล้วก็แบบมีลายเลยครับ
ครับ อ๋อครับ
ครับ มันก็ยังคงใส่ปกติ ทางผู้บังคับบัญชาเพิ่นก็ เห็นควรว่า ถ้าเราสามารถทำได้เองควรจะทำ ได้ในบ้านเลยฮะ
ได้ตะครับ
ในครัวเรือน
แม้แต่ขวดโคกเอามาทำได้ครับ
อืม
ขวดโคกเอามาทำได้เพราะว่ารูปทรงมันจะตรง แต่ถ้าเป็นขวดน้ำจะเอียะ อย่างเนี้ย ก็สามารถทำได้เหมือนกันแต่เขาจะต้องใช้วัสดุความร้อน มาเป่า แล้วรูปทรงเนี่ยมันจะตรงของมันเองเพราะว่า
มันมีหลาย
วัสดุชนิดนี้เวลาโดนความร้อนมันจะหดตัว นะจะได้เหมือนกัน
สทลตรงนั้น อะไรก็ได้
สถานีตำรวจทางหลวง 6 กองกำกับการ
ว่าจะได้เอาไป